ท่านกำนันซึ่งเคยเป็นอดีตกำนันที่นี่ช่วยเล่า ความเป็นไปเป็นมานิดหนึ่งว่าที่ดินตรงนี้เป็นมาเป็นไปอย่างไรครับ
กับผมนายไว้รวมลุงอดีตกำนันตำบลไทรทอง ความเป็นมาก็ ของบริษัทปัจจุบันนี้ผม ผมเป็นผู้ใหญ่อยู่ช่วงนั้น
ครับ
ก็ก็มาเจอตี ป่าโละเละ ผมก็เคยไปกัดการทางอำเภอว่าก็เป็นตีเจ้าอ้วนเลี้ยงชัด
อืม
ก็ทางอำเภอก็ไม่ให้ก็เลยค่ายให้นายทุน
อืม ครับ
ก็
ประมาณกี่รายได้ครับ
ประมาณมื่นกว่าหลายเฉพาะตีตรงนี้
อ๋อที่ตำบลดีกำนันดูแลอยู่นะ
ครับครับ
เอ่อช่วงสักกี่ปีที่แล้วประมาณประมาณ
ตั้งแต่ปียี่แปดวันนี้วันนี้ก็
อ๋อประมาณเอ่อก็สามสิบกว่าปี
สามสิบกว่าปีอะไร
สามสิบเอ่อสามสิบแปดปี
นะ
ครับ เอ่อถึงจะบริษัทก็เข้ามา สัมปทานวันนั้นหรือว่า
เขาทำประธานเอาไม้โอ้ไปก่อนเลยเสร็จแล้ว
อ๋อ
เอาไม้ต้นเยอะๆโอ้ไปก่อนเลยเสร็จแล้วก็มาทำประธานปลูกปาล์มแล้วทีหลัง
ปลูกปาล์มเอ่อตอนนั้นกำนันพอรู้ไหมว่าเขาสัมปทานกี่ปี
ผมเลยก้าวว่า สิบห้าปี
ห้าปี ก็คือพูดตรงๆว่าคือตอนนี้สัมปทานหมดไปแล้ว
มันหลายปีอะ
หมดหลายปีแล้วซึ่ง เอ่อทางทางราชการเขา หมดสัมปทานแล้วทางราชการเขาเขาเอ่อ เป็นป่าเชื่อมโซ่ไหม ถ้าเป็นป่าเชื่อมโซ่ไหม
ก็ทำเป็นไปเรื่อย ผมเม็ดสัญญาเลยก็ทำเป็นเก็บเกี่ยวของป้าเนี่ย
อ๋อเก็บเกี่ยวของป่าคือบริษัทเดิมก็มาต่อสัญญาเก็บเกี่ยวของของป่า
ของของป้าแต่หนูยัดดื่มนู้นไม่ได้แล้ว
เรือสัมปทานต่อไม่ได้เลย
ไม่ได้แล้วก็ทำเป็นเก็บเกี่ยวของป้าแล้ว
อ๋อครับคือหมดสัญญามา โอ้หลายปีเลยนะ
ปีห้าแปดแล้ว
อ๋อปีอาแปดอาแปดก็รวมแล้วเจ็ดเจ็ดปีนะที่อยู่มา
เจ็ดปีแปดปีแล้ว
เอ่อถึงที่ตรงนี้ที่ชาวบ้านเข้ามาเผื่อเผื่อจับจองนี่ จับจองอ่า ถ้าผลประโยชน์ต่อจากจากอ่าบริษัทที่หมดสัมปทานเนี่ยเป็นนั้นไหม
ชาวบ้านที่เขาโตมานี้
อ่าที่เขาก็มาจับจองตัวเนี้ยที่อยู่อยู่ตอนนี้
ชาวบ้านก็ตัวบริษัทมันหมดสัญญาแล้วเขาก็มาจับจองเลี้ยวเป็นดินเนี้ย
อ๋อครับมากันไล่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 ทีไหมมากันไล่ไล่ไล่
มากันไล่เองนี่
ในในใน
มากระบี่สุราษฎร์นคร
ไล่จังหวัดอ่ะ อ๋อ
เราก็เห็นว่าทีนี้หมดสัญญาเช้าแล้ว
อ่าซึ่งที่ตรงนี้มันจะเป็นสบกหรือไม่
ผมว่าถ้าตีตรงนี้ตามความเห็นผมเมื่อผมวานผมตั้งรอบนี้ก็มีเจ้าปกครองปีมาตรงนี้ เป็นป่าไม้ผมว่าเป็นไปไม่ได้ต้องเป็นที่รบก
อ่าใช่บอเป็น
เรารอบน้องนี่เป็นรบกมัน
ครับครับครับอืม ชอบเอ่อดีตรงนี้ก็ป่าไม้จริงๆสักสักกี่รายได้กำนันบอกว่าสามมากล่าวกล่าว
ผมก็คงไม่ทราบมันก็ป่าไม้แต่ว่าที่รบก คงทราบ
อ๋อแต่นี่ยังเป็นของป่าไม้อยู่เลยใช่ไหม
ผมว่าไม่จ่ายแล้ว
ไม่ใช่เลยนะ
นั่นต้องเป็นที่รบกแต่นายรัฐก็ไม่รู้ก็อุ้มกลุ่มกันเป็นปรือระหว่างป่าไม้กับสปก
อ๋อ แต่ว่าประชาชนเห็นว่าเมื่อหมดสัมปทานแล้วก็ เข้ามาจับจองว่าแบบนั้นนะ
จับพวกนี้เพราะ บริษัทกินอยู่เจ็ดแปดปีแล้วความจริงต้องปนคือน้อยตั้งแต่ปีเม็ดหนูยัดด้วย
อืม ใช่ใช่ใช่ เอ่อ แต่กำนั้นมีมี อยากแสดงความคิดเห็นอย่างไรกับเอ่อกับราชการนะกับดินเพลงนี้ว่า
ผมว่าความ
เอ่อถึงเวลาที่จะทุกคนให้อ่าประชาชนที่ว่าไม่มีที่ทำกินแล้ว
ให้ ครับผมว่าวันนั้นนะเพื่อร่วมกวนให้กับประชาชนคนยากไร้คนที่ไม่ติด ที่สำกิน
อ๋อครับ
โอ้ท่านไม่ร่วมกวน
พอก็เก็บเกี่ยวผล
ปกครองไปแล้วต่อไปนี้
พอก็เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ไปเยอะเลยนะ
นั่น
เอ่อต้อง น่าจะนึกถึง ประชาชนที่ไม่มีที่ทำกินมั่งอย่างนั้นนะ
นั่นผมต้องค่ายเม็ดจางผมอย่างจางจางต่างควายต่างหัว
เพราะเพราะอะไร
ต้องค่ายเม็ดเพราะมันเพราะบริษัทนี้
อ๋อ
หน้าต้อง
อ๋อจะผมมีจะต้องเอ่อหลักไม้เลยเหมือนนะ
ไม่มี ไม่มีเทวายไม่มีเทลำเป็นส่วนปั๊มต้องค่ายเม็ด
เอ่อ อ๋อ เดือดร้อนกันกับนั้นนะ
จาง นั่นเรียกไอ้ผมได้มาหนังเกียรติ
อ๋อซึ่งกับนั้นก็คือ
ไปเอาไป
คาดหวังว่าจะได้จะได้จะได้ที่ทำกินมั่งสักสักเล็กสักน้อยถึงนี้นะ
ไปตีนี่เอามาชาวบ้านครับ ผมไม่ได้ครับไม่พูดแต่ให้คน คนไม่มีตีแล้ว
อ๋อครับครับ ก็ก็เห็นดูชาวบ้านนะ
ครับ
ก็มาอยู่นี่ตอนนี้กุอ่าชาวบ้านก็มาอยู่นี่อ่าสักอ่านานยัง จะมาจับจองอยู่ตอนนี้
อืม สามเดือนกว่าๆเลยเลย
อ๋อสามเดือนกว่าๆเองนะ
อ่า
ซึ่งอ่าแนวโน้มว่า ความคืบหน้าที่มาอยู่นี่ อ่ามีแนวโน้มปันปื้อมั้ง
ผมว่าคงไม่น่าเลย ตาการต้องสร้างอะไรลงมาสักอย่างไง
มีมีมีแนวโน้มไหมมีมี
นั่นนะผมว่ามีแนวโน้ม
มีมีมีผู้หลักผู้ใหญ่ใน ใน จังหวัดลงมา
ผมว่าในจังหวัดไม่เคยมีถ้าข้างบนนู้นไม่มี
อ่ากับบนราชการรัฐบาลนะ
รัฐบาลนู้น
เคยเคยมีรัฐมนตรีอะไรลงมาเลยมั้งไหมตรงนี้
ไม่มีที่ ไหนนี่
เอ่ออยากจะ
ไม่ปรากฏ
ให้กับนั้นพูดถึงอ่าความเดือดร้อนของชาวบ้านที่มาอยู่ถึงรัฐบาลนิดว่า ไอ้ไอ้มองไอ้มองไอ้มองปัญหาตรงนี้ที่ชาวบ้านมา นอนมากิน ตอนนี้
ผมว่ารัฐบาล
เดี๋ยวรองรัฐบาลมารู้มั้งเอาไอ้ไอ้เอาพูดพูดนิดว่าไอ้ไอ้รองที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ว่ารู้มั้ง
ผมว่า ให้รัฐบาล
รัฐมนตรีเกษตรที่ดูแลทบกนิด
ก็นั้นทางแกนำก็ติดต่อไป แต่ไม่ทราบว่าได้ก็ หมุนมาต่อได้
อืม
แต่ผมว่าความเห็นผมสมควรเรื่องนี้รัฐบาล ต้องคืนให้กับประชาชนอย่าให้กับนายทุนเพราะ พอแล้ว
พอแล้ว
สมควรแล้วผมว่า
ครับก็ พูดถึงนายกอิดนะว่าอินอินเป็นเพื่อกับประชาชนที่มาอยู่ตรงนี้
เออนายกนายประยุทธ์จันทร์โอชาช่วยเห็นใจกับ
ครับ
ประชาชน
เอ่อพูดดังๆนะผู้วีผู้วีต้องก้าวไปนายประยุทธ์เลย
ตาดำๆที่มาอยู่ นั่นนะ ผม ในฐานะอดีตกำนันนั้น
ครับ
ก็ช่วยสารประยุทธ์ ช่วยเห็นใจกับคนจนในตำบลผมอำเภอผมเนี่ย แต่ไม่มีที่ทำกินอยู่มาก
ครับ
ซึ่งผมให้รัฐจัดจัดหกรายแต่แบบ ไม่พอจะ
ปะจริงๆได้ทักคนกี่ราย
ให้ได้คนสิบราย
เอ่อสิบรายนะกำลัง
นะ
เอ่อ สิบรายนี่คือ เป้าหมายว่าคุณมันมามา ไล่พื้นที่อันนี้มันไม่มีมีพูดอะไรมั่งทีนี้
นั่น นะ
คุณมาไล่จังหวัดมามามาครอบครองอยู่มามานี่คือ
ผมมองตั้งแต่ว่าคนมาจากไหนแต่ว่าคนไม่มีที่ก็มีที่ได้เหมือนกัน เราเดียวเจ้าบอกเจ้าจงว่าแต่อำเภอนี้ตำบลนี้ก็ไม่ได้
อืม ไม่ได้
เราเห็นใจเพื่อน
ครับ เพราะว่าบางคนก็ปลอมนะ
นั่นก็บอกก็ตั้งใจที่มาเดียว
คือ คือคือว่าคนคนไทยยังลำบากไม่มีที่ทำกินอย่างเยอะเลยไปไหนนะ
นั่นนั่น
ครับครับอ่าต้องก็ขอบคุณอ่าธนดิตกำนันตำบล
แต่เจ้า
ไก่ทองอ่าอำเภอชัยบุรีจังหวัดสุราษฎร์ นะ ที่เรียกร้องไปถึงรัฐบาลไอ้
อ่า
ไอ้เห็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนใน
อ่า ซึ่งนายประยุทธ์คือว่าราชุตายซึ่ง ก็เติม
อ่าเนี่ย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 
ทำพุทธประโยชน์น้อยกับแผ่นดิน
ครับอ๋อโอเคขอบคุณมากครับผู้ใหญ่กำนันครับ
ครับครับ
ร่วมกัน เราถึงเวลาเขากำหนดให้เราไปอยู่เราก็ต้องไปครับเราก็ต้องไปแต่ไปเพื่อที่จะตั้งหลักไม่ได้ไปผ่อนนะครับไปที่ตั้งหลักแล้วก็รอคอยนะครับรอพี่น้องอยู่ตลอดนะครับเราไม่ใช่ไปแล้วทอดทิ้งพี่น้องนะครับเราไปเพื่อจะรอพี่น้อง นะครับเมื่อวันหนึ่งวันไหนพี่น้อง รอเดินนะครับเราสามารถที่จะมีที่รองรับให้กับพ่อแม่พี่น้องได้นะครับแต่ถ้าเราไป โดยที่ไม่รู้ว่าไปอยู่ตรงไหนไปทำอะไรพี่น้องไปครับไปเฟ้งฟางเลยครับไม่รู้ไปอยู่พรื้นอนพรื้แต่ถ้าคนหนึ่งคนได้ได้ไปแล้วผมเชื่อนะครับว่า ทุกคนไปแล้วนะครับจะได้อยู่จะมีที่รับที่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเรามาคุยเรามาทำความเข้าใจกัน
มาทาบต้นอย่างเดียว ปั๊มตอนนี้เธอเหี่ยว แล้วต้นก็บอกในตีล่างจะบอกเลยนะว่าแล้วที่มันเทงรู้ไปรบก้นนั่นเคยเทง นะต้นบอกว่าทนายชูวงศ์มาที่คุณหวานะ เอออย่าอย่าว่าผม พอผมนี่อย่างไล่จังหวัดก็เดี๋ยวต้องไป ไอ้ทนายชูวงศ์แกล็อกติดจังหวัดนี่เดียว ทุกผมอยากไปไล่ตัวดอนเมือง พลัดเหลืองกับ ตั้งใจเลย ไม่ใช่พลัดเหลืองไรเลยครับแล้วถ้าแกบอกว่าเราต้นแรเราจ้องลงดอนเมืองอย่ามันกลับกระดอนเมืองครับมันจบ เที่ยงกันในรถแท็กซี่รถแท็กซี่นำไป สุวรรณภูมิสมุทรปราการ ไม่ผ่าน โต๊ะเสือไม่กับ มันขิดซ่องแดง ไม่กลับก็ไปจังหวัดเลยครับ ไปกลับไรทีนี้ต้องกลับนี่คือเป็นที่มาที่ว่าทำเรื่องสมุดนี้นะครับเรื่องเอกสารต่างๆที่ไปเอามา ส่วนรายละเอียดทั้งหมดนะครับมันมีอยู่ทั้งหมดห้าสิบหน้าอ๋อวัดดีวัดดีครับไม่ได้ไม่ได้ได้พบกันเที่ยวนี่ กับพบกันไล่ปีนะแต่ว่า นักต่อสู้คนหนึ่งกับ อ่า ที่เหตุคนน้อง หรือบานคนเกรงนะครับพอเป็นพนันซัดนะครับ มัดได้ยีบออกจะมีกันทุกคนปลิ้วมาซ่องใบกันต้องมีความทุกข์สองคนกันทุกไหม ถึงผมหันกลับไปที่ทนายชูวงศ์ผมว่า ถ้ากับตันที่ผมกับตันลงไปตรงนี้ตันว่าเคยดีใจ ทนายชูวงศ์ตอบไม่ถูก ผมว่ากับอูดกับนายอำเภอชัยบุรีเลย แต่ว่าจริงไหม ดีใจผัดเครื่องได้เลยว่างไปทำเจ้าเรื่องเพื่อน นี่แหละครับพี่น้องจึงเป็นที่มาพี่น้องชัยบุรีนะครับให้ความร่วมมือทั้งหมด หลังจากนั้นนะครับ ไปตรวจหัวมุดมา เลยยืนยันกับพี่น้องตรงนี้เลยครับว่าดินตรงนี้นะครับ ถ้าเขากล้าผิดสูตร นะครับ ถ้าเขาไม่กล้าผิดสูตรการดินตรงนี้เป็นสปกถ้าเขากล้าผิดสูตรการดินตรงนี้เป็นสปก ซึ่งมีฉะนั้นพี่น้องครับ ท่านไม่ต้องกลัวมันเถ่าเกเดียวกันนี่กับไอ้พี่น้อยเองกับ เชื้อคนเดียวกันกับ
ผมเสียสละมาหมาพี่น้องครับ ให้เห็นใจแกนนำแต่ละคนที่เขา เดินกับเขาต่อสู้ จนกระทั่งวันนี้ผม นำที่มานกับ จี พี เอส ผมรู้มัดแล้วครับว่า ลักชอบกอมุดชอบกออยู่ตรงไหน ตบมือให้ตัวเองที่พี่น้อง ที่รู้ชัดวันนี้เบิ้ลท่าปันรายพี่น้องครับชอบกอพี่ ชอบกอเป็นของใครครับ เป็นของคนจนไหมครับ คนจนไหมครับ ต้องนิดแล้วกันจน เพราะฉะนั้นคนจนเท่านั้นที่จะได้แผ่นดินแผ่นนี้ หมดเวลาของนายทุนพันมาเนี่ย ผมบอกว่าวันที่สิบหก เวลาสองโมงเช้า เราดีเดพร้อมกันเข้ายึดพื้นที่ ที่ปลอดทุกอย่างครับ ทำแล้วครับ ทำแล้ว แต่แพ้เรารู้ว่า หัวเช้าเข้าไม่ได้ผมทั้งเข้ากลางคืนวันที่สิบห้า เรายึดพื้นที่ของหมู่ที่สี่ ตำบลไทรทอง อีกจุดหนึ่ง เราไปยึดพื้นที่ของหมู่เจ็ดตำบลชัยบุรี บวกกับหมู่ห้าชัยบุรีอีกส่วนหนึ่ง ถามว่าทำไมต้องทำ เพราะนายอำเภอที่นี้แกบอกว่าพี่มอนครับจัดที่ดินแปลงนี้แหละ แปลงที่หมดสัญญาแล้วเนี่ย ให้กับพี่น้องคนชัยบุรี ผมถามกลับว่า แล้วคนท้องพันคนที่มานอนจนนี่ท่านไม่คิดถึงมั้งเลย แกบอกต้องกลับไปบ้าน ไปส่งรายชื่อเตรียมพื้นที่ท่านอยู่ ผมอ่านไม่ถือกับเดี๋ยวเราพบ ผมก็เลยมวลชนของเรานี่ครับชุดหนึ่งไปตั้งท่านอยู่ที่หมู่สี่ อีกชุดหนึ่งไปตั้งอยู่ที่หมู่เจ็ด ผมมีเล่ว่าแกจัดได้ไหม ได้ไม่ได้พี่น้องวะ
ไม่ได้
ได้ไม่ได้
ไม่ได้
แล้วมึงจะได้เคยคนจนอยู่นี้ ถูกไหม ผมย่อยากแล้ววันนี้ ผู้ใหญ่กำนันชัยบุรียับชนะวันนี้พี่น้องชัยบุรียังไม่มายังไม่ตื่นรู้ ยังไม่สู้ ผมมีเลยครับ คนที่จะมายืนเสียงบาเสียงเล็กกับผม ต้องการไหมครับไอ้คนข้างนอกเข้ามา พี่น้องชัยบุรีต้องการไหมครับ เพราะ ไล่อาปลูกควนเข่ง พอไล่อาผมแล้ว
เจ็บเดียวกันด้วย
พี่มอนครับ
ได้มีไป
วันนี้ผมจะมารวมกับผีคำถามผมที ว่าตอนนี้มันจะอะไร เขาบอกว่ายึดป่าผูควนเข่งอยู่ตอนนี้มีคนประมาณห้าพันคน นะครับ เพราะพื้นที่ตรงนั้นลานว่าไร เขาบอก ถ้าผมไปกับผี ผีมีผีอะไร ผมบอกว่าของพันที่วันนี้มีอยู่ประมาณสองหมื่นไร่ พอสองหมื่นไร่ เขาว่าถ้าผมไปทบทบสัก
ตรงนี้เป็นสปกไหมครับ ตรงนี้เป็นสปกไหมครับ เออนั่นแหละ นี่กับเรื่องแบบนี้ ย่อย้อนยิบย่อย้อน ข้ามย่อนี้ตันยาวไปใจ เชื่อนะ ตอนสังเกตไอหายข้าราชการมาตอนใช้ยิ้มมาก่อน พอยิ้มปุ๊บข้าราชการมาคนมาถึงหนัง ยิ้มปุ๊บหนังปุ๊บย้อน โยนตันเล่ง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 พอทำไทยไป เล่งดีหลัง ยิ้มโยโยน พอยกขึ้นไปปุ๊บโยนตั้งไว้เนี่ย น่าว่าผู้ใหญ่ม้วนเด็กต้น เล็กโน้ตเลยน่าว่าผู้ใหญ่ม้วนเด็กต้นแต่วันที่อำเภอก็ว่าเป็นดู พอมาเลขกับต้นแล้ว น่าว่าเป็นแบบนั้นเล็กเด็กนั่นเอง นั่นเลย ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจบข้าราชการมาได้ถึง
ยากเลยจนโม่เองเอาใส่ใส่โคหมดเลย ครับ ขอบคุณนะครับคณะกรรมการ ตันจัด กันอย่างนี้ใช่ ผมว่าจริงจริง ตันเล่แกแกไอ้เซ็ตเลย ผมไม่ยะเล่งเลวเล่งลาวน้องสมใจเล่งเลวลักต่างเพนที่ผมอยู่ ไม่รู้ลักเลยตัวลักเลยเดินดุด ปักถาหัวเด้งงั้นแหละเหมือนแต่นายโน่นะครับเราอย่าไปรู้มันแต่ผมในความรู้สึกที่ว่าสัมผัสนะครับผมว่าในปีหกห้านี้นะครับ